หนูก็จะไปก๊อปที่ดินแล้ว เพราะว่ามันแจ่มดีเวลาส่งออกไป แต่ว่าวิดีโอก๊อปไม่ได้ แต่ภาพนิ่งเขาใช้ได้ ได้ไหมคะ
นิมนต์เลยครับผม วางข้างหน้าท่านแหละ
เอามาเถอะใครจะ คารวะครูบาอาจารย์ พระภิกษุสามเณรภายในวัด พี่น้องพุทธศาสนิกชน ชาวบ้าน ของพวกเรา เอาบัดนี้ เอากราบพร้อมกันกราบ ท่านบอกพร้อมกันเลยนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมทุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมทุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมทุโนพันเต ก่อนก้มกราบระวัง
หมอบลง อาหังขมามิ ตุมเมหิปิเมกมิตบาง เอวังโหตุโยจะปุเปปมัจจิตวาปัจจโตนะปมัตตติโตมังโลกังวปาเตติอาปามุตโตวจันติมา ยัตตปะปังกตังกัมมังกุตเรนะปยติโตมังโลกังวปาเตติอาปามุตโตวจันติมา อภิวาทนาสิริตนิจัง วุฒาปจายโน ยัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังภะลัง โยมกราบ ภิกษุ เจ้าคณะจังหวัด หนองบัวลำภูเป็นคนนำคารวะ คารวะ มันมีมายาวนานแล้ว ไม่ใช่ยุคนี้ คารวะนี่มันเกิดขึ้นเพราะ พระสมัยพุทธกาล จันอยู่ร่วมกันนานๆ พอร่วมกันนานแล้ว อาจารย์ใหญ่ จะถึงเวลา ปรินิพพาน เลย กล่าวกับลูกศิษย์ว่า เราได้ ร่วมกันมา ยาวนานแล้ว อาจจะมีบางอย่าง ที่ประมาทพลาดพลั้ง ภาษาธรรมลาเขาเรียกว่าทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งกิริยามารยาทแสดงออก ถ้าไม่เคารพ หรือภาษาพูด ไม่ค่อยสุภาพเรียบร้อย อาจจะเป็นเหตุ ขุ่นเคือง ในจิตในใจ ดังนั้น สมัยพุทธกาล อาจารย์ใหญ่ องค์นั้น ท่านชื่อว่าพระสารีบุตร เพราะบริวารท่าน มี 500 กว่าองค์ หรือประมาณ 500 พอถึงวันที่จะปรินิพพาน ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่า จากนี้ไป1 อาทิตย์ เราจะปรินิพพานแล้ว ฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งบริวาร จงไปเข้าเฝ้า พระสมณโคดม เจ้าของพระศาสนา ในวัดพระเชตวันพร้อมกัน อาจารย์ใหญ่ก็พาบริวารมาเฝ้า เฝ้าเสร็จก็ กราบลา พระพุทธเจ้าโดยภาษาว่า ข้าพเจ้าได้อยู่กับพระองค์มาเป็นเวลายาวนานแล้ว จากนี้ไป ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าต่อไป พอลูกศิษย์หรือสาวกของพระองค์กล่าวดังนั้น พระพุทธเจ้าเลย ตรัสว่า สารีบุตรท่านจะไปที่ไหน ท่านจะไปทำอะไร พระสารีบุตรเลยกราบทูลว่า ข้าพเจ้าจะลาพระพุทธเจ้าไปปรินิพพาน พอตอบเสร็จพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่า เธอจะไปปรินิพพานที่ไหน พระสารีบุตรก็เลยตอบว่า จะไปปรินิพพานที่บ้านเกิดนาลันทา เพราะแม่ของเก้ากับผม ยังไม่ได้ เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ดังนั้นจำเป็นต้องไปปรินิพพาน พอไปถึงบ้านเกิดเดินทางต่อ ก็ไป บ้านแม่ของตัวเอง มีหลานตัวเล็กๆออกมารับ เข้าไปในบ้าน แม่พระสารีบุตรเนี่ย มีลูกชายอยู่5 6 7 คน มีผู้หญิงอีก2 คน ผลสุดท้ายลูกทั้งหมดเนี่ย ออกไปบวช หมดแล้วก็เป็นพระ อรหันต์ทุกๆคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ว่าแม่ พระสารีบุตรเนี่ย ไม่เลื่อมใส ยังบ่นอยู่เรื่อยเลย ว่า ใช้ภาษาไม่ค่อยดีกับนักบวชในศาสนาว่า พวกหัวโล้นๆนี่แหละ มาเอาลูกสาวลูกชายไป บวชจนหมด สมบัติต่อไปใครจะรักษาก็ไม่รู้ ข้าพเจ้าก็แก่แล้ว บ่นอยู่บ่อยๆ เมื่อพระสารีบุตร เข้าไปถึงบ้าน ก็ยังต่อว่า ลูกชายตัวเอง โดยคำพูดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าฟังแล้ว ลูก ไปถึงบ้าน หลานพาเข้าไปใน บ้านแล้ว แม่พูดยังไง แม่พูดว่า สารีบุตรลูกแม่ หนีไปบวชตั้งแต่หนุ่มๆ แก่ๆ แล้วจะกลับมาบ้าน แล้วมาสึกจะไปทำอะไรกินได้ เนี่ย มิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นว่าความสำคัญ แม้แต่เป็นพระอรหันต์ลูกชายตัวเอง ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นคนพิเศษในศาสนาพุทธ เป็นสาวกของพระโคดม เบื้องขวาด้วย ฉะนั้นเมื่อกลับไปแล้ว แม่พูดคำนี้ ลูกชายคิดยังไง ลูกชายก็ไม่ได้โต้ตอบ แม่ ก็บอกว่า แม่ ขอจัดที่ ห้อง ไหนที่ลูกเกิด ให้ ลูกได้ไปนอน ห้องนั้นด้วย นี่เป็นคำพูดของลูกชาย แม่ก็ให้หลานเขาไปจัด ห้องที่เกิด เพราะปราสาทของพระสารีบุตรใหญ่ ถ้าคนธรรมดาก็เดินหลง แต่เก่าๆทุกวันนี้ก็ยังเดินหลงอยู่ ถ้าไปเที่ยวอินเดีย แต่ในเมื่อจัดห้องเสร็จ ก็ให้ลูกชายเข้าไป นอนในห้อง ตัวเองก็ไป นั่งเฝ้า อยู่ลักจะละหนึ่ง พอทานข้าว เย็นเสร็จก็เข้าไปเฝ้า พระลูกชายของตัวเอง พอเขาไปเฝ้าลูกชายตัวเองแล้ว พระสารีบุตรก็นั่ง พอปราสาท ใหญ่ๆนี้ก็มีไฟจุดทั่วๆไป พอค่ำๆมาจากประมาณสัก มืดหน่อยทุ่มหนึ่งเนี่ย เทวดา ทั้งหลายในชั้นจาตุมเนี่ย จะมากราบพระอรหันต์ เทวดาทุกชั้นเนี่ย ก็นิยมลงมากราบพระอรหันต์ ฉะนั้นเมื่อพระสารีบุตรไปอยู่ในห้อง อยู่ในปราสาทเทวดาเนี่ย ท่านจะมีฤทธิ์มีอานุภาพในตัว เข้าไปกราบได้ ไม่ต้องเปิดปราสาท ไม่ต้องเปิดประตู ทะลุฝาทะลุกำแพงเข้าไปเกิด ไปกราบได้ เทวดาไปนี่มีลักษณะเป็นยังไง บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ ท่านหลวงปู่คำแปลงจะบอกให้ฟังว่า เทวดาชั้นจาตุมนี้ก็มีรัศมี มีแสงสว่าง ถ้าพูดให้มันง่ายหน่อย มีแสงสว่างในตัว แล้วก็ทะลุฝากำแพงบ้าน เข้าไปกราบพระสารีบุตรในห้อง แม่ของตัวเองนั่งอยู่ในใกล้ๆเตียงที่ลูกชายนอน ก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น เมื่อมีแสงสว่างเกิดขึ้น แม่ก็เลยถามลูกชายว่า สารีบุตรลูกแม่ ใครก็มาหาลูก ทำไมมีแสงสว่างเกิดขึ้น พระสารีบุตรเลยตอบว่า เทวดาชั้นจาตุมมากราบมาคารวะ มาฟังคำพูดของลูก ลูกก็จะพูดภาษาทั่วไปก็จะใช้คำว่าเทศให้เทวดาฟัง เมื่อเทศไปนิดหน่อยทางจิตไม่ได้เทศออกปาก เหมือนหลวงปู่คำแพงพูด เขากำหนดจิตตามกระแสของเทวดา เมื่อเทวดาฟังเสร็จนิดหน่อย เทวดาก็ลากลับ แสงก็หายไป พอแสงหายไปแม่ก็ถามต่อว่า เอาทำไมแสงหายไปหมดแล้ว พระสารีบุตรก็ตอบแม่ว่า เทวดากลับไปแล้วแม่ เดี๋ยวรุ่นใหม่ก็จะมาอีก นั่งไปสักระยะหนึ่ง เทวดาหลายๆรุ่นก็จะมา เดี๋ยวหลวงปู่คำแพงจะพูดให้มันสั้นที่สุด พอสุดท้ายก็ดึกๆมา ท้าวสักกะเทวราชมาเอง พร้อมทั้งบริวาร ผลสุดท้ายก็ทำให้ปราสาทสว่างทั้งปราสาท ประมาณสักทีหนึ่งทีสองแล้ว พอปราสาทสว่าง แม่ก็ไม่ได้ง่วงนอน ผลสุดท้ายก็เลยถามลูกชายอีกว่า สารีบุตรลูกแม่ แสงอะไรทำไมทำให้ปราสาทสว่างทั้งปราสาทเลย อันนี้น่าอัศจรรย์ที่สุด พระสารีบุตรลูกชายก็ตอบว่า แสงที่สว่างมากมากนี้ เป็นท้าวสักกะเทวราช เป็นหัวหน้าของเทวดา ที่เรายกย่องเทิดทูนว่าเป็นใหญ่ที่สุดในชั้นเทวดาต่างๆ เมื่อลูกชายตอบเสร็จ แม่ถามต่อว่า สารีบุตรลูกแม่ ลูกใหญ่กว่าเทวดา ชั้นนี้หรือ พระสารีบุตรเลยตอบว่าเทวดาที่ใหญ่ที่สุดถ้าหากไปเปรียบกับ คนเข้าวัดก็เหมือนคนอุปถากพระ อยู่ในวัด แม่ ได้ยินคำตอบว่าท้าวสักกะเทวราชใหญ่กว่าลูกก็เป็นเณรหรือเป็นคนอุปถากเหมือนคนอยู่ในวัด ก็เลยเรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเลยถามลูกชายว่า ลูกชาย แม่สารีบุตรลูกแม่ ลูกใหญ่กว่าท้าวสักกะเทวราชหรือ ท้าวสักกะเทวราชก็เหมือนคนอุปถากพระในวัด พอ ลูกชายพูดจบ ความคิดในจิตก็เลยเปลี่ยนมาว่าลูกชายของเรานี่ใหญ่กว่าเทวดาทุกๆชั้น เมื่อคิดในใจอย่างนี้แล้วจิตก็เปลี่ยนจากความเห็นผิดหรือภาษาตำราก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ก็จางหายไปจากจิต จิตก็เข้ามาเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว จึงตอบลูกไปว่า สารีบุตรลูกแม่ ลูกเป็นคนประเสริฐ ลูกเป็นลูกที่ประเสริฐของแม่ในชาตินี้ฉะนั้นแม่จึงขอถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นอาจารย์ของลูกแม่ขอถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ตลอดขอถึงพระอริย สงฆ์ทั้งหลายในศาสนาของพระโคดมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พิธีเขาขอถึงเขาทำยังไง เขาพูดขึ้นมาเอง โดยไม่มีใครสอนว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อันนี้เป็นคำพูดที่ออกจากปากคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว เมื่อแม่พูดจบพุทธังธัมมังสังฆังทุติยัมปิตติยัมปิสามรอบถือเป็น9รอบจบลง แม่ก็กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์กับลูกชาย พอ ลูกชายเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรก็ รู้ว่าจิตของแม่เข้าไปถึงพระรัตนตรัยแล้วก็เลยบอกว่า แม่ ไปพักผ่อนได้แล้ว ผลสุดท้ายแม่ก็ไปเข้าห้องพักผ่อน จากนั้นมาแล้วพระสารีบุตรก็บอกน้องชายว่าพระสงฆ์เป็นยังไงขอเชิญพระสงฆ์มาร่วมกัน เพราะตอนนี้ เวลาเท่าไหร่พระสารีบุตรถามพระน้องชาย จวนจะได้เสียเงินเสียทองแล้ว ฉะนั้นขอนิมนต์พระ500มาคารวะ ก่อนที่เราจะปรินิพพานอันนี้เป็นวิธีเกิดขึ้นกับสาวกองค์สำคัญของพระสมณโคดมฉะนั้นเราทั้งหลายก็ได้เรียนแบบของ พระสาวกของพระพุทธเจ้าองค์สำคัญสำคัญมาทำในปัจจุบัน จึงมีวิธี ทำการคารวะเพราะ อาจจะมีการพลาดพลั้งพูดไม่ดีคิดไม่เป็นมงคล มารยาทไม่สมควรกับตัวเองอาจจะเป็นเหตุให้มี บาปติดตัวไปด้วยดังนั้นจึงอโหสิกรรมให้ทุกๆกรรมที่ทำมาให้ปลอดภัยทุกๆคนตลอดชั่วอายุไขด้วยเถิด กราบ พระกราบก่อนโยมกราบทีหลัง โยมกราบ
โอเคพร้อมไหม บอกได้องค์ไหนองค์ไหนบังองค์ไหน ขอโอกาสจ้องภาพองค์ไหน ทำไม ถ่ายไม่อะไรครูบาอาจารย์เชิญไม่ได้ พร้อมนะครับ เดี๋ยวให้เรียบร้อยก่อน องค์แรกองค์แรกเรียบร้อย พร้อมนะครับนิมนต์ เดี๋ยวขอภาพหลักก่อนนะครับนิ่งก่อนนะครับ 1 2 3เดี๋ยวให้โอกาสภาพหลักครับทุกคนได้ถ่ายเลยครับ เชิญครับเชิญญาติโยมถ่ายครับถ่ายเลยครับใครมีกล้องครับขอเดี๋ยวนะครับเชิญเลยครับ
ไปจะถ่ายเข้ามา
ถ่ายเชิญนะครับเดี๋ยวจะหาไม่เปิดโอกาส
เข้ามาหน้านี่
เดี๋ยวนะเร็วเลยนะครับท่านจะลุกครับ ใครอยากบันทึกไว้เร็วๆนะครับ5 ลูกครับ
กราบเลย